ออกมา มีมันกล่องผู้ใดอหย่างส่งมาพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาเปิดให้ดู เดี๋ยวรอชมว่าข้างในเป็นอะไร เฮ้ย สวัสดีพี่น้องครับ วันนี้ เราจะมาเปิดกล่อง กล่องของขวัญปีใหม่ เพราะว่า อ่า น่าจะเป็นของ เอ่อ ของสยามคูโบต้านะครับส่งมาให้นะครับเนาะ ก็ที่ผม เดี๋ยวผมจะเปิดซูเบอร์ให้เบิ้ง แล้วก็ผมก็ใส่เสื้อนี่ด้วยนะ ใส่เสื้อคูโบต้านะทุกคน เป็นไง หลังจากที่ผมไปเกี่ยวข้าวมาใช่ไหมขาวไหม จังสังเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาดูว่าปีนี้คูโบต้าจะส่งอะไรมาให้ผมบ้าง เอ่อ รู้สึกว่าจะได้ของขวัญคูโบต้าทุกปีนะ มา เดี๋ยวเราจะมาแกะพร้อมๆกันเลย ว่าปีนี้พี่ๆคูโบต้าเขา ส่งอหย่างมาให้ข่อยแน่ เอาพี่น้องเนาะโอ้ยหาเอ้ยเดี๋ยวเห็นเจ้าของแล้วโจกกระตื่น ขาวโพดนะ เฮ็ดดี จังสังแน่นี่ โอ้โห คูโบต้าส่งแนวสำบายมาให้นะพี่น้องนี่เขาคือแนวสำบาย ได้หมอนอู้นุ่มมากเลย นุ่มนุ่ม หมอนยังนุ่มวะได้หมอนหนึ่งใบนะครับปีใหม่นี้นะครับ ผ่านไป เฮ้ยได้หมอนพัดคอด้วย สี่สิบห้าปีคูโบต้านะครับสีส้ม นุ่มอ่ะ จังหมดสัง แล้วก็เขาก็ แถมถุงให้ด้วยเอาไว้บีบเล่น แล้วก็อันนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็น อ่านก่อนไหมหรือว่าเอาไว้ทีหลังเอาอ่านก่อนก็ได้อันนี้จะเฝ้าเบิ้งเนาะ มันใจขาดดอกเธออ่านนี่เบิ้งสู้ฟังก่อน อุ้ยเราจะแกะยังไงให้มันสวยๆอ่ะเดี๋ยวนะ ใจเย็น อุ้ยมันต้องอะไรคือเราขาดได้ยังหรอกเนาะ คือพี่ๆครูต้าเขาใจดีมากครับ ส่งของขวัญให้ทุกปีปีที่แล้วก็ได้นะครับ ฟึบ คุณ อู้สวัสดีปีใหม่ครับสองพันยี่สิบสี่นะครับ สวัสดีปีใหม่ขอให้มีความสุข ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสยามคูโบต้าอู้ ครับสวัสดีปีใหม่ เมื่อทำ อันนี้หนีมีซ้ำนี่ละ นะครับอู้เอาเอาไว้ก่อน เรามาดูในนี้กันอู้ นี่น่าจะเป็นเสื้อเขาเรียกเสื้อเขาเรียกอะไรเสื้อแขนยาวเหรอ
แจ็คเก็ต
เสื้อแจ็คเก็ตเหรอ แกดูไหม
แกะสิ
อยากดูอ่ะ
อือฮึ
เจ้าอยากเห็นเหรอ โอ้
เอาไว้ใส่หน้าหนาวพอดีเลย
เฮ็ดดี เฮ็ดดีพี่น้องเฮ็ดดีจังบ่สัง ได้เสื้อหนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็พวงกุญแจ โอ้พอดีเลยเอาไปใส่พวงกุญแจรถเกี่ยวรถเกี่ยวมีแต่ดอกกุญแจโกโดเลยไม่มีพวงเลย
อือฮึ
อืมได้พวงกุญแจใส่รถเกี่ยวแล้วกัน แล้วก็ เฮ้ยมีหมวกคูต้าด้วยมีหมวกยีนดิ นี่มีสกรีนข้างปักข้างหน่อย เป็นงานปักนะครับไม่ใช่งานสกรีนนะฮะ
สวย
จังหมักสังนะนี่ แล้วก็ เสื้อแขนสั้นเหรอ
แกะดูพี่บอก
น่าจะเป็นเสื้อแขนสั้น ไอ้ไงเฮานี่รีวิวคือผู้อื่นนี่เฮานี่ เฮ้ยนี่เสื้อแขนยาว ว้าว
อุ้ยสวย
เจ๋วเลย
อือฮึ มีกล่องอีกด้วยอ่ะ
แล้วก็กระเป๋าหนึ่งใบเหมือนเดิม ของแท้ แล้วก็เออพวงกุญแจมีสองอัน
อ้าว
เอาไว้ใส่รถเกี่ยวอู้ข่อยแจ้มึงเจ้ามึงมืดทูอันเลยดินี่
อันนี้อะไรเนาะ <laughs>
<laughs> อุ้ย ไอคนถ่ายก็อยากเห็นแล้วนะตอนนี้ <laughs> อ้าวน่าจะเป็นลำโพงบลูทูธทุกคน ลำโพงบลูทูธของคูโบต้าด้วยนะครับ
อืม
นี่
สวยอ่ะ
เห็นไหม ลำโพงบลูทูธของคูโบต้า
เอาไปเปิดปีใหม่พอดีเลย
ก็ อืม แจ่มเลย อันนี้ได้ลำโพงบลูทูธ แล้วหนึ่งอัน กล่องต่อไป
อันนี้อย่างเนาะ
เฮ็ดดี ยังวะ
อะไรอ่ะ
อุ้ย เฮ้ย ว่าแม่นของคนโคกบ่เลยยัง <laughs> รถไถเขาเป็น
มันเป็นเหมือนไฟเรซินอะใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะ
ว่ามันมีที่ใส่ถ่านด้วยนะ
มันต้องชาร์จอ๋อมันต้องใส่ถ่านอ๋อมันไม่มีถ่านนะทุกคน มันต้องไปซื้อถ่านมาใส่ก่อนสักสองกระสอบ
ใช่
โอ้ยแม่น <laughs> ก็น่าจะเป็นป้ายไฟน่ารักน่ารักนะครับของเป็น แซด ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้า plus นะครับของคูโบต้าครับ อันนี้เก็บเนาะไม่ผ่าน แม่งมั่งออกให้เบิ้งทุกให้เบิ้งทุกอย่างเลยได้นี่
โอ้โหเขาส่งมาให้เราหลายอันมากอันนี้อะไรเอ่ย
ปึ๊บ อู้อันนี้อุปกรณ์ทำความเย็นครับ
ใช่เหรอพ่อ
เอาไปซีเมนตัวกันเป็นยังไงเนาะ เอาไว้ที่นี่พัดลมมือถือ แล้วก็เฮ้ย เดี๋ยวในกล่องเราลุ้นทีหลัง
นี่หมวกเราได้อีกแล้วหมวก
นี่ มีปฏิทินด้วย ปฏิทินนี้รู้สึกว่าอันที่แล้วก็ได้นะ
นั่นไงใช้อยู่นั่นไง
อ่าใช้อยู่ยังไม่หมดปีเลยเกือบสิ้นปีแล้วได้อันใหม่พอดีเลย
เอาไว้ใช้ปีหน้า
ได้ปฏิทินด้วยครับหนึ่งอัน แล้วก็
ป๊านั่งลง
นี่อะไรวะ กระเป๋าเป็นกระเป๋าถือกระเป๋าผ้านะครับกระเป๋าผ้าของคูโบต้านะครับ
อืม
กระเป๋าผ้าน่าจะแบบ พือออกมาบุ้ยพือไปนะเอาน่าสิพือออกมามันก็สิใหญ่เติบอยู่ได้พี่น้อง แล้วก็หมวกคูโบต้าโอ้โห แบบนี้ ปีที่แล้วก็ได้มาหลายใบอยู่นะสองสามใบนะ สองใบนะ
อืม
นี่เป็นหมวกกันแดดอย่างดีนะครับนี่ แฟบแฟบ กันแดดอย่างดีแล้วก็เสื้อ ให้เสื้อผ้าเป็นเสื้อแขนยาวไหมแกะดูไหม
เสื้อยืดเหรอแกะ
ผมเป็นเสื้อแขนสั้นครับตัวนี้ เป็นเสื้อแขนสั้น ลายสวยดีอ่ะ เฮ้ยมันก็คือกันวะเนี่ย เอาได้ตัวนี้หนึ่งตัวฮะเดี๋ยวดูของต่อไป น่าจะเป็นเสื้อแขนสั้นเหมือนกันแต่คนละลายนะฮะ นี่ก็จะเป็นเสื้อคอปกนะครับ เดี๋ยวแกะเสื้อคอปกให้ดู แกะให้ดูเลย วุบอุ้ยเสื้อแขนยาวด้วย
ชอบโปโล
นี่รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้าเกี่ยวดีชีวิตดี จังหมวกสังแน่นี่ แล้วก็
โหได้เสื้อหลายตัวเลยอะ
เออได้เสื้อตั้งหลายตัว บอกเลยว่าของขวัญแน่นๆจุกๆคูโบต้าบอกเลย อืม อันนี้ก็
อันนี้สวยอะ
นี่ก็เป็น
อันนี้แม่ใส่ได้
น่าจะได้อยู่ ไซส์อะไรไซส์ เอ็ม พอดีแหละ
ใช่
เออ เฮ้ยพี่เขารู้หรือเปล่าวะ เขาน่าจะจัดไว้หรือเปล่าหรือว่าเพื่อนๆเอ่อที่ไปงานทริปคูโบต้าได้เหมือนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าก็เป็นไซส์ผู้หญิงนะโอเค
เขาเอามาให้แม่ค่ะ
แล้วก็นี่อีกหนึ่งตัว
อันนี้ก็สวยอ่ะอันนี้เบอร์อะไรพ่อ
แปะไหม นี่เบอร์ F ไซส์ F แบบไหนวะ
F ก็ free size ไง
เหรอ เฮ้ยเสื้อแขนยาว
อืมอันนี้สวย
ก็ใส่ไว้ทำงานพอดี
อันนี้สวยมากเลยอ่ะ
ยังไม่หมดครับนี่ดูดูกองของขวัญเนี่ยดูดูดู
<laughs> โอ้โห
ยังไม่หมดครับ ในนี้พี่ๆเขาอาจจะซ่อน บี เอ็ม ไว้ให้ผมหนึ่งคัน
ป๊าป๊าการ์ดอะไร
อันนี้เสื้อ
อ๋อ แกะดูหน่อย
พี่เขาอาจจะซ่อน บี เอ็ม ไว้ในนี้หนึ่งคันนะทุกคน
กุญแจรถอย่างนี้เหรอ
โอ้ กุญแจรถจำหนีหู้เสียกุญแจที่บุทอพี่บ่ ไอ้เออมันออกอุ้ยเพิ่นเอาอีหยังไงนี่อุ้ยแล้วมันสิเลียนออกแหม
โอ้ยหนอกูบ่สวง
อุ้ย
อีหยัง
อยากฮู้ อันซุ่มเบิ่งก็อยากฮู้อันซุ่มทายให้นี่ก็อยากฮู้เด้นี่
อีหยังอ่ะ
มันท่านได้หักเขียวมันสิกัด
อุ้ยเร็วๆเนี่ยถอด โอ้ยหนอ
เอาเดี๋ยวออกเบิ่งก่อนหนึ่ง
อีหยังนี่
อันนี้ยังวะอุ้ย แยมกระเทียม
อ๋อน่าจะมาจาก
แยมกระเจี๊ยบผักไหม
มาจากอันนั้นน่ะพ่อคูโบต้าฟาร์มไหม
เอออันนี้แยมกระเจี๊ยบนะครับไม่ใช่แยมกระเทียมขอตรวจนะ
ไหนดูสิ
นี่ แยมกระเจี๊ยบ
โอเค
โอเคหนึ่งนะครับ
อันนี้เป็นของกิน เดี๋ยว
<laughs> เอ๊ะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คุกกี้แป้งข้าวไรเบอรี่นะครับอินซีนะฮะหนึ่งกระปุกนะฮะ
อืม
นี่ยังวะ ครีมนวดคลายเส้นโอ้
อ๋อ
เวลาเราทำงานมาเหนื่อยๆเราใช้นี้ได้
อืม
นวดนวด ว่าเป็นเขาใหญ่เขานวดไหนเขาไปจักกู
บนหนวดให้ดอก
ปึ๊บ กล้วยหักมะขาม กล้วยเขาขามหักกันแต่เหิงว่ะ
ไม่ใช่มันมีไส้มะขามอยู่ข้างในอันเนี้ยเคยกินอร่อย
เหรอ
ใช่
ต้องลองต้องลอง น่าจะเป็นขนมข้าวพองใช่ไหม นั่นปะ
อืมข้าวพองธัญพืชอบกรอบ
เฮ็ดดีจังบักสังเนี่ยนี่
ยังบ่เบิดอีกนะ
บ่เบิดอู้ของขวัญโคตรจุกอ่ะโคตรแน่นอ่ะเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนให้นี่ยังวะ โอ้ นี่ผาพกหัวไหมเนี่ย
อืม
คูต้านะฮะ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ต้องจัดแล้วแหละปีเนี้ยปีหน้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ปึ๊บ M Series ของพวงกุญแจนี่นี่สวยอ่ะ
อือฮึเป็นหนังด้วย
ใช่เป็นหนัง ยังไม่หมดใครบอกว่าหมดบ้าหรือเปล่า อุ้ยหยังวะนี่ เสื้ออีกแล้วทุกคน
เชื่อกันหนาว
ปีนี้คูต้าแจกเสื้อแบบจุกๆเลยอะแจกเสื้อแบบแน่นมาก อุ้ยสีขาวอ่ะ
อืม สวยอยู่ หมดยัง หมดแล้ว โอเค
โอ้โห ดูของขวัญครับพี่น้อง ดูของขวัญปีใหม่ที่คูโบต้าแจกผมมา บอกเลยว่าของปีที่แล้วอ่ะ ก็ยังเอามาใช้ไม่หมดนะ ที่ที่พี่เขาส่งมาให้อ่ะ แบบ ของขวัญล้นมากอ่ะ โอ้เตะคู่ต้า ดูครับ เฮ้ยมีที่ชาร์จด้วย อ๋อ นี่ไงมีสายชาร์จมาให้ด้วย อันนี้ก็ลำโพงบลูทูธเออ โอเค นี่เป็นทั้งหมดนะครับที่ สยามคูโบต้ามอบของรางวัลปีใหม่ให้ทุกปีนะครับ ก็ ต้อง ขอบคุณครับนะครับที่ อ่า ส่งของขวัญปีใหม่มาให้ทุกปีเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ของขวัญมีแต่ คือมันมีแต่ของที่เราใช้ด้วยเนาะ มีแต่ของที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นปีที่แล้วได้เป็นกระติกน้ำ เป็นเก้าอี้พัด
พัดลม
เออ เป็นเก้าอี้พับ <laughs> พัดลม แก้วเก็บความเย็นอะไรคือชุดปิกนิกได้เลย แล้วก็ปีนี้ น่าจะอากาศหนาวนะ พี่ๆเขาก็เลยแบบ จัดเสื้อผ้าให้เต็มเลย ได้เสื้อคูต้าเยอะมากทุกคน กี่นาทีละ
สิบสี่กว่าแล้ว
โอ้สิบสี่แล้วพอแล้ว เนาะ
โอเค
โอเค ก็ต้องขอขอบคุณสยามคูโบต้านะครับ
ขอบคุณ
ใครสนใจรถขุด รถ รถไถนารถแทรกเตอร์เนาะ รถเกี่ยวข้าวนะครับ รถดำนา ก็สามารถเข้าไป สาขาใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับ ก็ ท้ายคลิปนี้ก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ หนาวแล้ว บ๊ายบาย <laughs>